OverTopup เพจเติมทองราคาถูก มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะฮะ จดทะเบียนบริษัทอย่างถูกกฎหมาย เปิดมานานกว่า ห้า ปี รีวิวแน่นๆนะครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะ สามารถเติมได้แล้วทั้ง สอง ระบบนะ iOS แล้วก็ Android นะมีบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาเทียบค่าพลังโอลิเวียชิรูนะครับผมตัวล่าสุดจะเป็นตัวนี้ ชูเสื้อชูเสื้อนะโอ้โห กองหน้า Fox in the Box โอ้โห ตัวล่าสุดเนี่ยหลักๆนะที่ผมเห็นก็คือ พลังการยิงกับแข็งแกร่งเนี่ยค่อนข้างดี อืมแต่สู้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะ สู้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะนะหลักๆก็คือแข็งแกร่ง แข็งแกร่ง โอ้โหโหม่งสู้ตัวนี้ไม่ได้ว่ะ โอ้โหไม่ใช่แล้ว แข็งแกร่งก็เท่ากับตัวนี้ โอ้โห หาทีเด็ดไม่เจอ หาทีเด็ดไม่เจอโหม่งก็แพ้ตัวนี้จบสกอร์ จบสกอร์ก็ไม่ได้จริงๆนะทีเด็ดที่แบบโดดเด่นกว่าเวอร์ชันอื่นเนี่ยความเร็วเหรอ โอ้โห ได้ความเร็วเหรอ อืม แต่ถ้าถ้าแต่ถ้าดูแบบโดยรวมจริงก็มีพลังการยิง มีแข็งแกร่งที่ดีแล้วก็โหม่งโหม่งได้นะ แต่แต่ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่น อืม เทียบกับมือกูอะเทียบกับมือกูเนี่ย ให้มือโกโอเคกว่านะให้มือโกโอเคกว่านะครับผม จริงๆ ให้มือโกดีกว่าว่ะนะทีมชาติ ทีมชาติเก้าสองทีมชาติเก้าสองโอ้โห ได้พลังการยิงได้แข็งแกร่งนะได้พลังการยิงได้แข็งแกร่งหลักๆกันนะนะอือได้พลังการยิงได้แข็งแกร่งอ่าถ้าเทียบกับเวอร์ชันเนี้ยดีกว่าตัวนี้ ดีกว่าตัวนี้นะดีกว่าทั้งจบสกอร์ทั้งลูกโหม่งทั้งพลังการยิงแล้วก็แล้วก็แข็งแกร่งดีกว่าตัวนี้นะครับผมนะแต่กับหลายๆตัวมันอาจจะสูสีกันบ้าง แล้วก็อาจจะมีไม่สูสีบ้างนะครับผม ถ้าตัวนี้เหรอ ได้ลูกโหม่งได้จ่ายบอลเสียเกมรุก โอ้โหสองตัวนี้เลือกยากเลยว่ะ ตัวนี้ได้เกมรุกเยอะนะฮะได้เกมรุกหลักๆที่ผมมองว่าโอเคก็คือเกมรุกจบสกอร์บวกหนึ่งก็ไม่ได้ห่าง แต่ตัวล่าสุดเนี่ยมันได้กระโดดบวกเอแข็งเอลูกโหม่งบวกสองได้จ่ายบอลที่ดีกว่านะได้กระโดดได้พลังงานยิงได้แข็งแกร่งให้ตัวล่าสุดดีกว่าว่ะนะแต่พวกแต่พวกแถวบอลเนี่ย ดูดีหมดเลยนะ ดูดีหมดเลยนะ แต่พอมาแถวล่างเนี่ยรู้สึกแล้วนะครับผมตัวฟรี ตัวฟรี ตัวฟรีโอ้โหโอ้ตัวฟรีสู้ไม่ได้เลย สู้ตัวล่าสุดไม่ได้นะก็มีทีเด็ดของมันเหมือนกันนะโกเหรอเวอร์ชันโกอีกแล้วเหรอชิรูเวอร์ชันนี้ก็ยังให้ตัวล่าสุดดีกว่าเฮ้ยมันก็ดีกว่าหลายเวอร์ชันอยู่นะนะมันก็ดีกว่าหลายเวอร์ชันอยู่นะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันมันก็โอเคกว่าตรงที่ว่าจบสกอร์ได้เยอะกว่า อาจจะเสียลูกโหม่งไปนิดหน่อย ไม่เป็นไรนะโอเค มันดีกว่าหลายเวอร์ชันอยู่นะ อืม อืม สูสีสองเวอร์ชันนี้สูสี นะ สูสี สูสี ชิรู แต่หลักๆชิรูที่คนใช้ส่วนใหญ่เนี่ยจะเน้นโหม่ง จะเน้นโหม่งเป็นหลักนะครับผม จะเน้นโหม่งเป็นหลักนะ ตัวที่ตัวที่ผมว่าน่าจะโอเคสุดก็ตัวเก้าสี่เวอร์ชันนี้แหละนะ ตัวนี้โหม่งดี ครองบอล เกมรุกดีนะ แต่อาจจะเสียพลังการยิงแข็งแกร่งไปนะ แต่ก็ไม่ได้เยอะนะ โอเค ประมาณนี้ชิรูนะครับผม ตัวล่าสุดเนี่ย ก็ดี นะ ดีกว่าหลายๆเวอร์ชันที่อยู่ข้างล่างนะ ดีกว่าหลายๆเวอร์ชัน หลักๆที่สังเกตเห็นก็คือมีความแข็งแกร่งแล้วก็พลังการยิงที่ค่อนข้างเยอะ ค่อนข้างเยอะนะ แต่ถ้าตัวที่ดีสุดก็ต้องเป็นตัวเก้าสี่เวอร์ชันนี้นะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างเจ๋ม ลูกโหม่งดี กระโดดดีนะฮะ สายโหม่ง ชิรูมันเป็นสายโหม่งอยู่แล้วนะ ทุกคนรู้คือมันสายโหม่ง นะครับผม โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ คลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย Let's go.